ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟ Love Tarot นะคะ มาดู story ความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง มาดูซิว่าพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอนะคะ ขอดูพลังงาน ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อน แม่หมอขอเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณ เป็นแบบไหนกันบ้าง อัศวินถือดาบ The Fool แล้วก็สามเหรียญ ใต้สำรับเป็นห้าถ้วย The Moon เจ็ดเหรียญ สี่ไม้เท้า ในตอนนี้คุณกำลัง move on แม่หมอเห็นถึงการ move on นะ ต้องการที่จะแบบใช้ชีวิตการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ move on จากพลังงานที่มันไม่โอเค move on จากคนที่แย่ๆ move on จากความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค ใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม คุณอยากที่จะมีความสุขมากขึ้น คุณอยากพัฒนาตัวเอง คุณอยากที่จะแบบเติบโต คุณอยากไปต่อ คุณอยากที่จะมีความสุขกับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณเริ่มต้นที่จะให้อิสรภาพกับตัวเอง ได้มีความสุขปลดปล่อยตัวเองจากอดีต ปลดปล่อยตัวเองจากความวิตกกังวล ความคิดถึง ความคะนึงหา ความรู้สึกเสีย เสียใจกับอดีต สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว นู่นนี่นั่น คุณไม่เอาละ คุณเริ่มต้นใหม่ ในตอนนี้คุณมี เขาเรียกมีความคิด แล้วก็มีมุมมองที่ดีนะ มีมุมมองที่ดีที่อยากให้ตัวเองได้เติบโตอ่ะ ไม่เอาจะไม่อยู่ในจุดที่แย่ๆละ เริ่มต้นใหม่ จะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองให้มัน มันดีขึ้นด้วย ไฟแรงมากๆ พลังงานในวันนี้นะ ไฟแรงมากๆ คุณเสียใจเสียความรู้สึกกับใคร คุณเสียใจเสียความรู้สึกกับใครมา ไม่ว่าคุณจะมีเรื่อง toxic หรือเจอเหตุการณ์อะไรมา คุณอยากไปต่อ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดนะ คุณอยากไปต่อ แล้วมาดูสถานการณ์ความรักของคุณเพิ่มเติม สี่ดาบ The Hermit The Sun สวยงามมาก สดใส สดใสแล้วก็สิบถ้วย ตอนนี้คุณปล่อยวางแล้วนะ แม่หมอเห็นว่าคุณปล่อยวาง ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสด พลังงานในวันนี้ ถ้ามี ถ้าคนที่ราชินีถือดาบ ถ้าคนที่มีครอบครัว ถ้าคนที่มีครอบครัว แม่หมอก็เห็นว่าคุณก็ปล่อยวางมากขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ ก็ไม่เป็นไร ไม่รักไม่หวานไม่ชื่นอะไรกันก็ไม่เป็นไร ในตอนนี้ขอศึกษาตัวเองดีกว่า ขออยู่กับตัวเองดีกว่า ขออยู่กับภายในจิตในใจของตัวเองดีกว่า ไม่ไปโฟกัสที่ที่เขาละ เขาจะใช้ชีวิตยังไงก็เรื่องของเขา คือฉัน relax ฉันสบายสบาย แค่นี้ฉันก็โอเค ฉันก็มีความสุขแล้ว เธออยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ฉันก็ไม่ไปกำหนดกฎเกณฑ์ คุณปล่อยวางได้มากขึ้น ไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนเขา ไม่ไปตัดสินเขา อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เลย ชีวิต มีกันและกันก็ก็พอเหมือนเพื่อนคุณปล่อยวางได้ความรักก็เหมือนเพื่อนเหมือนครอบครัวกันไปเขาเขาจะใช้ชีวิตยังไงก็ก็ปล่อยเขาไปคุณหันกลับมาดูตัวเองมากกว่าหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองมากกว่าแล้วแล้วพอคุณหันกลับมาใส่ใจความรู้สึกตัวเองแล้วว่าคุณปล่อยวางกับเขาได้มากขึ้นเนี่ยคุณรู้สึก fulfill มากๆเลยมันพลังงานมัน powerful มากๆอ่ะดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นดูดีขึ้น ดูแบบสดใสขึ้นอีกครั้งนึง แล้วถ้าเขาเป็นคนโสดหรือว่าเพิ่งตัดจบกับใครมาเนี่ยในตอนนี้ก็คือโอ้โหดูหล่อดูสวยมากขึ้นแล้วก็พลังงานออร่าแบบจัดเต็มจัดเต็มมากๆพลังงานออร่าดีมากๆแล้วก็มีความสุขใช้ชีวิตกับเอ่อกับผู้คนที่เขายังอยู่ตรงหน้าคุณนี่แหละให้มีความสุขที่สุดไม่เอาแล้วไม่ไม่จมอยู่กับอดีตไม่จมอยู่กับความเศร้า นี่เป็นพลังงานที่ perfect มากๆนะเป็นพลังงานที่ perfect มากๆและแม่หมอจะเจาะจงในเรื่องความรักของคุณละกัน ขอเจาะจงในเรื่องของความรักหน่อยนะคะ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็หนึ่งเหรียญ แล้วก็หกไม้เท้า The Emperor เรื่องความรักของคุณเนี่ย คุณสองคน คุณสองคนเป็น <laughs> เป็นคนที่ ไม่หวานเลยถ้ามีคู่แล้วอะไม่หวานเลยแล้วถ้า ถ้ายังไม่มีคู่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ไม่หวานอีกนั่นแหละนะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์คล้ายๆกัน ทำงานเก่ง มีเสน่ห์กันทั้งสองคนทำงานเก่ง แล้วก็อยู่ในจุดที่จะต้องดูแลใครหลายๆคนแล้วอะมันไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต้องมา งองแงงกันอะไรอย่างเงี้ย เอาเฉพาะคนที่มีคู่แล้วนะคุณ หาโอกาสดีๆแบบสร้างเขาเรียกอะไร สร้างให้ชีวิตครอบครัวหรือธุรกิจของตัวเองหรือตัวเองได้เติบโตได้ประสบความสำเร็จไปโฟกัสที่ความสำเร็จกันมากกว่า นี่แม่หมอพยายามจะเจาะเรื่องความรักความสัมพันธ์เลยก็เจาะไม่ถึงเพราะว่าคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่นั่นน่ะ คุณปล่อยวางแล้วในเรื่องของความรักคุณไม่ได้โฟกัสที่นั่นคือต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างมี passion ต่างคนต่าง take action ในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไม่ได้คิดว่าจะต้องงอแงกันคิดซะว่าเออธุรกิจเราจะต้องไปไปได้สวยนะเหมือนทำงานร่วมกันได้อะคุณสองคนเหมือนทำงานร่วมกันได้ แล้วก็ ถ้าเป็นคนโสดคุณจะได้เจอคนต่างชาติมีโอกาสเจอคนต่างชาติหรือมีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุมากกว่า มีโอกาสที่จะเจอคนที่มีอายุมากกว่า ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีธุรกิจ แล้วก็เขาก็ไม่หวานแหละนะเขาก็ไม่หวานไม่มางองแงงอะไรได้หรอกเขาก็ มี passion ของตัวเขา แล้วคุณก็เข้าใจเขาดีในอนาคต ก็เป็นเป็นอะไรที่ชีวิตของคุณเติบโตนะแม่หมอว่าคุณโตเป็นผู้ใหญ่ คุณ คุณโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่คุณคิดอะ จริงๆ คุณโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่คุณคิด แม่หมอขอเปิดเพิ่มนะ อัศวินถือไม้เท้า The High Priestess เก้าเหรียญ แล้วก็อัศวินถือถ้วย สิบดาบ สองเหรียญ ชีวิตของคุณในตอนนี้ก็คือแม่หมอฉันบอกเลย ผมบอกเลย ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก คือหลงเข้ามาเฉยๆ หลงเข้ามาเพื่อมาดูไปอย่างนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ หัวข้อมันโดนใจ จริงๆแล้วก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก แต่ความรักก็ไม่เคยหายไปจากหัวจิตหัวใจ ก็ยังรู้สึกโอเค ยังรู้สึก ดี ยังรู้สึกแบบ เออ ถ้าคุย ถ้ามีแบบคล้ายๆว่ามีคนคุยหรืออะไรแบบเนี้ยก็ยังโอเค มัน มันไม่ใช่คนด้านชา มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ แต่คุณโฟกัสที่ ที่งานมากกว่า คุณโฟกัสเรื่องความสำเร็จ โฟกัสเรื่องการเรียนรู้ตัวเอง การใส่ใจเรื่องพลังงานตัวเอง การเข้าอกเข้าใจตัวเอง เป็นส่วนสำคัญ โตเป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีด้วย เป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิด เป็นผู้ใหญ่ที่มีความแน่วแน่ กับชีวิตเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วว่าในช่วงช่วงหนึ่งของคุณน่ะ มันไม่จำเป็น ความรักก็คือเป็น เป็นจุดที่มาเสริมพลังงานของคุณ ที่คุณก็ไม่สามารถที่จะแบบทิ้งมันได้หรอก มันไม่ใช่คนด้านชาที่จะไม่มีความรัก แต่ ในช่วงนี้ที่มาดูเนี่ย มันคือไม่มี feel ที่จะไปแบบ in love อะไรแล้ว แค่อยากที่จะประสบความสำเร็จเท่านั้นเอง เรื่องความรักก็คือไม่โฟกัส เด็กถือถ้วย หันมาโฟกัสตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเอง หันมาเรียนรู้ว่าเออตัวเองต้องการอะไร อยากที่จะเจอเติบโตอะไร อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน หลงเสน่ห์ passion ของตัวเอง ตอนนี้หลงเสน่ห์ passion ของตัวเอง กำลังหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองทำ กำลังหลงไหลในความรู้ กำลังอยากที่จะพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ เติมเต็มชีวิตของตัวเองในหลายๆด้านน่ะ The Fool เนี่ย คุณมีอิสระ คุณมีอิสระที่จะตัดสินใจ คุณเจอความรักที่ไม่โอเค เท่ากับคุณได้อะไรมา ในดีมีเสียในเสียมีดี ถ้าเกิดคุณมีชีวิตคู่อยู่ แล้วคนรักไม่ ไม่ ไม่โอเคเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่หวานเลย นั่นแหละคุณได้อิสระ คุณได้คิดได้อยู่บ้าน คนได้อยู่ห้องคนเดียว ได้อยู่บ้านคนเดียว ได้ทำอะไรคนเดียว เขาไม่มางองแง เขาไม่มางองแงอะไรกับเรา เขาจะออกไปไหน อะไรยังไง จะไปเที่ยวร้านหนังสือ เราจะไปเดินดูของกระจุกกระจิก อะไรอย่างเงี้ย ของเราอ่ะ ก็คืออิสระ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาคอยเหมือนตอนช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าโปรโมชั่นใช่ไหม คุณจะรู้สึกอิสระได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดได้ยิ่งแล้วใหญ่เลยอิสระภาพแบบจัดเต็ม อยากทำอะไรทำ อยากนอนตอนไหนนอน อยากที่จะกินตอนไหนก็กิน เออ จะเข้าห้องน้ำจะอะไร คือมัน เนี่ย ในดีมีเสีย ในเสียมีดี มัน มันต้อง ต้องมีข้อดีอยู่ตลอดนั่นแหละชีวิตเราอะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า เก้าไม้เท้าบอกว่า โอ้ เก่งมาก เจออะไรมาเยอะแล้ว <laughs> เจออะไรมาเยอะแล้ว ถ้าคนที่ที่รู้สึกว่าท้อใจนะ ถ้ารู้สึกว่าท้อใจนะ คุณถามตัวเองที่คุณมาไกลขนาดนี้ได้แล้วนะ คนไม่เก่งทำไม่ได้นะ ต้องคนเก่งนะ คุณเป็นคนเก่ง เก้าไม้เท้าส่วนใหญ่แม่หมอจะแบบเออเก่งอะ เก่งมากๆ แล้วก็มาได้ถึงจุดจุดนี้แล้วอะ เติมเต็มเถอะ เติมเต็ม แล้วก็ใต้สำรับเป็นหกถ้วยด้วยเนี่ย นึกถึงว่าตอนเด็กๆอะคุณต้องการอะไร นึกถึง feel ตอนเด็กๆเข้าไว้ นึกถึง feel ตอนเด็กๆเข้าไว้ว่าโตขึ้นไปฉันจะเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ย แต่ตอนนี้สานต่อได้เลย บางทีเราโตมาเป็นช่วงวัยรุ่นอะไรต้องมีอะไรเราก็เอาพลังงานของคนเพื่อนมั่งสังคมรอบข้างมั่งเข้ามาใส่โดยที่เราลืมความเป็นตัวเองไปว่าเราต้องการอะไรเราต้องการทำอะไร ดังนั้นในช่วงนี้ในเมื่อได้รับอิสรภาพแล้วจงภูมิใจตัวเองว่าฉันจะได้หันกลับมาทำในสิ่งที่ฉันรักฉันจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองและได้เติมเต็มชีวิตในวัยเด็กของฉันสักทีนึงว่าเออบางบางคนน่ะต้องการที่จะ ตกแต่งบ้านให้สวยงามอันนี้แบบแบบอ่อนๆน้อยๆน้อยๆนะแบบละเอียดอ่อนตรงนี้นะบางคนก็ทั้งๆที่ไม่มีเวลาเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็เออตกแต่งสวนนะเราอยากจะวางต้นไม้ไว้ตรงไหนก็ได้เพราะว่าไม่มีคนมาบอกเฮ้ยเธออย่ามาวางตรงนี้ฉันแพ้ดอกไม้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือได้อิสระภาพตรงนั้นแล้วก็ถ้าเกิดคนที่มีคู่ คุณอยู่กับเขาก็จะแคร์คุณน้อยลงใช่ไหมใส่ใจกันน้อยลงแหละทั้งคุณทั้งเขาก็ใส่นั่นน่ะคือข้อดีที่ว่าเราจะได้แบบเออฉันจะเข้าไปทำสวนฉันจะปลูกต้นมะนาวสักต้นนึงมีกระถางไว้ปลูกกะเพรานี่แม่หมอไปนึกถึงวันหยุดช่วงวันหยุดของคุณหรือทำอะไรก็ได้อะ ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำอะความสุขเก่าๆมันจะได้กลับคืนมา คุณอย่าลืมไปว่าบางครั้งอะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่โอเคเลยเนี่ยมันเป็นตัวที่เปิดโอกาสให้คุณได้กลับมาโอเคกับตัวเองนะ สถานการณ์รอบตัวของคุณหรือกับเขาคนนั้นใดๆก็ตามเนี่ยเขาไม่โอเคเลยอะเท่ากับจักรวาลบอกว่าคุณกำลังจะได้เปิดโอกาสได้โอเคกับตัวเอง รับพลังงานนี้ไว้ไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอกว่าเออทำไมทำไมไม่ต้องไปใส่ใจคือคุณกำลังจะได้โอเคกับตัวเองเท่านั้นน่ะมันคือความสุขเพราะเราเกิดมาคนเดียวไปคนเดียวอย่างที่แม่หมอบอกไปไม่แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เห็นใจคนอื่นไม่ใส่ใจความรู้สึกคนอื่นไม่ใช่นะคุณเราพวกเราก็เป็นสัตว์สังคมที่จะต้องเออมีครอบครัวเห็นใจคนอื่นใส่ใจคนอื่นและเข้าใจคนอื่นมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะก็ให้ ให้ส่วนเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้ตัวของคุณเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดเพื่อที่จะเห็นใจและเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้นเองถ้าเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจตัวเองเห็นใจตัวเองได้มากๆแล้วเนี่ยคุณจะมี passion คุณจะแบบมีแรงบันดาลใจมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตให้ไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จและพอคุณรักตัวเองใส่ใจตัวเองได้มากพอมันคือเสน่ห์คนของคุณจะหันกลับมามอง คนของคุณจะรู้สึกไม่อยากเสียคุณไป แล้วเขาจะแบบเออรู้สึก ใส่ใจเรามากขึ้นโดยที่ว่า เราไม่ต้องไปวิ่งตามเขาอะเออมันเป็นแบบนั้นจริงๆในลักษณะที่ พลังงานของคุณเป็นอย่างนี้นะ แล้วถ้าเป็นคนโสดนะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆ เพราะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามอ่ะ เราจะหลงเสน่ห์คนที่เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักอ่ะ เขาโฟกัสเรื่องงานเนี่ย คนเขาจะมีเสน่ห์มากๆอ่ะ จริงๆเป็นแบบนั้นนะ คุณคุณเห็นใครที่เขาไม่ได้โฟกัสเรื่องงานไหมไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักไหม กับคนที่โฟกัสเรื่องความรักมาพูดหวานจีบ คุณมองคนสองคนเนี่ย คนที่คนหนึ่งนะถ้าสมมติคุณเป็นผู้หญิงนะ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ให้ความรู้แบบออกมาแบบให้ความรู้กับผู้คนน่ะเขาจะมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็อีกคนออกมาเพื่อแบบ แต่งหล่อแล้วก็แบบว่าโอ้โหหล่อไปวันๆโพสต์จีบสาวไปวันๆโพสต์แต่เรื่องความรักไปวันๆคุณจะเห็นสองคนเนี้ยใครมีเสน่ห์กว่ากันนะ นี่นี่เปรียบเทียบทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะแม่หมอเปรียบเทียบตรงนี้คุณจะเห็นคนที่เขามี passion มีความรู้นี่แหละมีเสน่ห์ที่สุดแล้วคุณจะเป็นคนคนนั้นที่จะสามารถดึงดูดคนที่เขาแบบเห็นคุณค่าของคุณเข้ามา มันเป็นอะไรที่ perfect นะคลิปนี้แม่หมอก็อยากจะตั้งหัวข้ออะไรดี แม่หมอว่าน่าจะตั้งหัวข้อว่าคุณกำลัง ค้นพบเสน่ห์ ที่ทรงพลังที่สุดในตัวคุณก็ได้เออประมาณนี้คุณกำลังจะได้ค้นพบเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดในตัวคุณ วันนี้เป็นแบบนั้นพลังงานของคุณเป็นแบบนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ